เดี๋ยวเรามาดู PV ของ Skirk กันว่าคุยอะไรบ้าง Arlecchino ได้ร้องขอ Childe ให้ตามหา Skirk ว่ามีเบาะแสอะไรไหม Childe ได้ตอบกลับไปว่าไม่มีเลย เพราะอาจารย์เป็นคนที่ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ Arlecchino จึงให้ Childe บอกเรื่องที่รู้เกี่ยวกับ Skirk Childe จึงบอกว่าวันที่ฝึกเสร็จ อาจารย์ก็ให้ถามคำถามได้ 3 ข้อ เรื่องจะย้อนกลับไปเมื่อ Childe ยังเด็ก ข้อแรก Childe สงสัยว่าทำไมถึงรับเขาเป็นลูกศิษย์ Skirk ได้ตอบว่าเพราะนายปลุกมันขึ้นมา Skirk จึงได้ฝึกการต่อสู้ใช้งานในอนาคต เพราะถ้าอยากรอดชีวิตจากมันจำเป็นต้องเก่งมากกว่านี้ แต่หนุ่มน้อยได้ตอบกลับว่าชำนาญอาวุธทุกชนิดแล้ว ควรทำอย่างไรให้เก่งขึ้นอีก อาจารย์ได้ตอบหนุ่มน้อย ว่าการใช้อาวุธมันแค่เริ่มต้น และอีกอย่างเรื่องการใช้ธนูก็ไม่ดีเท่าที่ควร เมื่อไหร่ก็ตามที่ชำนาญในอาวุธที่สัมผัสได้แล้ว ก็จะเข้าฝึกระดับต่อไปได้ ไม่ว่าจะโลกหรือสวรรค์ล้วนเป็นคมดาบให้เธอได้ ทุกสิ่งจะน้อมรับคำสั่งจากเธอ หลังจากนั้นก็สามารถเดินตามรอยเท้าอาจารย์ได้ เพื่อหาพลังมากกว่านี้คำถามสุดท้ายทำไมอาจารย์ถึงไม่มีความสุขทั้งๆที่แข็งแกร่งแล้ว เธอไม่ตอบหนุ่มน้อยแต่กลับโยนไปในมิติอีกครั้ง เหตุการณ์จะตัดมาที่ปัจจุบัน และ Arlecchino ก็ได้ถามว่าเธอตอบยังไง Childe บอกว่าคำพูดสุดท้ายที่อาจารย์บอก ถ้าหากวันหนึ่งได้เหยียบย่ำดวงดาวที่พังทลาย เธอก็จะได้เห็นโลกในแบบที่ฉันเห็น